ฝากดวงใจสอนเอาไว้ทานตะวันมอบเป็นของขวัญในวันที่เธอสมปองผ่านอุปสรรคพบความรักที่ไปเรื่องรองใจที่รักที่มองจะคนมองเหนือมองจงลืมโปรดเข้าใจที่ไม่ช่วยหักไม่ได้ เพราะพี่อายที่อายเมื่อโตแล้ว แค่ความใจร้อน ที่ดวงใจลืมแค่ เมื่อไปบอกมา ใจกันแล้วบอกแล้วนะมาไม่แสนอะไรก็ได้แต่บอกเอาให้ใส่บอนวันคิดย้อนอดีตเก่าเต้นเป็นนักตกมาโตเดียวมันมา จางเลือนแล้วเมื่อน้องแก้วจากไกล ที่ปวดหัวใจเมื่อไกลเข้ามาทุกที ไม่นานน้องเขาต้องขอแม่คนนี้ว่าเป็นของพี่เถิดหน้าน้องเยาเศร้าแสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้นเขาบีบเขาคันเนื้อน้องคงสุขี รักน้องรักถูกรักของคนดี มือน้องพี่ขยี้ใจ ที่แลกทานทานตะวันจะอยู่ในทานตะวัน วัดขบวนกันเก่าบอนใจเจ้าคงเปลี่ยนเพราะเรื่องหักอายไปสิ้นบ่เหลือแม่แก้มเนื้อกับคงเสียดายเอาให้นั่งจนสุขอย่างนี้แนวเกลือเพื่อนของอ้ายก็ยังมีพ่อแม่ใจเป็นแม่ก็ยังมีบ่ส่วนพอได้กินต่อแม่นหักน้องรักลงมาได้แม่นหักน้องรักลงมาได้แต่หัวใจยังขี้เกลือพี่บ่มีบาป ให้แต่งสา ที่คนให้ ขอบคุณครับ
เสียงดีแท้ สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยทอดบ่เห็นหน้าจ้อยนางเอกน้อยสิ้นหวังละน้อง
ผู้หญิงขึ้นมา
ผู้หญิงขึ้นมา
สองศิลปินจากหมอลำไอดอลพี่น้องกำลัง เช็คซาวด์นะครับ สวัสดีครับ
แม่น้ำยืน
แม่น้ำยืนบ่ได้มา
อ๋อ
มาแต่พ่อน้ำยืน
ผมเบิ่งซุมื้อแหม
มาแต่ เบิ่งซุมื้อ
เบิ่งซุมื้อ แม่นเบิ่งเล่นดี
อยู่ไสครับยาย
อยู่นนทบุรีครับ
โอ้ แม่น้ำยืนไม่ได้มาวันนี้มาแต่พ่อน้ำยืน
แม่นเดี๋ยวพ่อน้ำยืนมาตลอดผมเบิ่ง
ผู้ชายเสียงดีเนาะเมื่อกี้เนาะเช็คซาวด์เมื่อกี้เนาะเสียงของขนาดเลย
รอบ
เนอะ
ผมว่าจะได้แชมป์อยู่
เขาออฟแม่นบ่น่ะ
นั่นแหละไอดอล เอารอบสองคน
อันนี้สองคนที่เข้ารอบลึก
แม่น
ครับ
ผมว่ามีสิทธิ์ได้แชมป์เพราะว่า ฐาน FC สาวน้อยมันแน่นแหม
แม่นบ่
ต้องใช้คะแนนโหวตแบบอุ๋งอิ๋งนั่นแหม้
โอ โหวตแบบนั้น
แต่ผมก็โหวต
มันก็แซ่บมันแล้วเนาะขนาดนั้นเนาะ FC หลายแม่นบ่ล่ะ
ผมก็โหวตให้คือกันเพราะว่าเบิ่งผมก็โหวตให้คือเก่า
เออ
เพราะว่า
โหวต
ตัดสินก็ใช้คะแนนโหวตไง
โหวตคือคมชัดลึกแม่นบ่เออ
แม่นคือความสำเร็จของอุ๋งอิ๋งนั่นแหละ
มันก็เสร็จแล้วนะ
แต่ว่าแซงบัด
<laughs> นี่ล่ะก็ออกมารอเช็คซาวด์แล้วนะครับพี่น้อง
จัดขึ้นใหม่คนบ่ค่อยหลายเนาะบ่ค่อยแน่น
อุ้ยจักหน่อยครับนี่มันเพิ่งจะบ่พอทุ่มมั้ง6 โมงครึ่งมั้ง
แม่น บางคนจัดเพิ่นจัดใหม่ผมก็บ่
ครับ
ผมมาเบิ่งเลย เพราะว่าเบิ่งมวยก็มีแต่
สวรรค์เอนเตอร์เทน
ป๋าช่วย
เขาช่วยบ่
กับป๋าแจ๊ะเท่านั้นกำลังแจ๊ะเลย
อันนี้
นี่ผู้จัดใหม่
ที่ป๋าช่วยบ่นี่
บ่
บ่แม่นบ่
เพิ่นจัดใหม่เลยเพิ่นว่าเพิ่นจัด
เอามื้อนี้บ่แม่นของป๋าช่วยแม่นบ่นี่เอ้า
บ่มีทีมงานจัดให้เด้
ผมถึงว่าตอนแรกว่างานป๋าช่วย
สวรรค์ สวรรค์เอนเตอร์เทนเมนต์เทนเนี่ย้
โอ
เพิ่นจัดใหม่เลย
อ้อๆผู้จัดใหม่ผู้จัดใหม่
แม่นแต่ขายเบียร์ก็ยังรินเบียร์คืองานคือก็เป็นรถหลายๆรินเบียร์
บ่ทันแล้วเนาะ
เออครับเห็นสังเกตเบิ่งอยู่โอ้
หารอเบิ่ง หมอลำไอดอลฝ่ายแม่ยิ่งนะครับพี่น้องนะครับ
จัดใหม่